ส่วนใหญ่ผมจะซื้อรถป้ายแดงไม่กล้าซื้อ
อ๋อ คือพี่ซื้อรถป้ายแดงมาอยู่แล้วตลอดชีวิตถูกไหมอ๋อเลยมาซื้อรถมือสองแล้วไม่กังวลเหรอครับพี่ตอนซื้อ
ใช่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  ใช่ กังวลไม่กล้าซื้อแฟนนี่ไม่เอาเลยกลัวว่าเดี๋ยวเกิดไปเสียไปอะไรเงี้ยผมจะไปซ่อมที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อยู่ไกลไหมครับพี่มาจากไหนครับ
อยู่บางปะกงครับ
แล้วก่อนเคยผ่านแถวนี้บ้างไหมครับ
ไม่เคยมาดูผ่านไอ้เฟซบุ๊กแล้วก็ผ่านไอ้
อืม
TikTok
เราชอบอะไรที่นี่อะครับพี่ที่ดูคอนเทนต์แล้วเนี่ย
ชอบคุณเจมส์ว่าคุยแบบเข้าใจง่ายๆแล้วก็ถ้าเกิดมาดูรถอ่ะก็คือตอนแรกผมว่าจะไปดูแถวศรีนครินทร์อันนั้นคือเขาจะเน้นแบบว่าบริการหลังการขายดี service ดีแต่ผมมาดูคุณก็เอ้ยคุณก็โอเคแล้วก็ดูจากรีวิวลูกค้าแล้วก็ให้ความมั่นใจว่าถ้าเกิดมานี่ต้องไม่ผิดหวัง
อืม ขอบคุณครับแล้ววันนี้มาดูรุ่นไหนครับพี่
ครับ ก็ได้เทอร่ากลับอีก
คือรถมันคุ้มพูดตรงๆราคามันดีมากมันอาจจะติดเรื่องแบรนด์หน่อยดีไซน์หน่อยแต่ว่างบผมว่าผมพี่ลองขับแล้วเป็นไงบ้างชอบไหมหรือว่า
อืม อืม ขับแล้วก็โอเคนะค่อนข้างแบบว่าคุณภาพรถใกล้เคียงกับรถป้ายแดงที่ผมขับก็คือผมขับไอ้นี่อยู่ไอ้มาร์คกับไอ้วีโก้ส่วนใหญ่ผมจะซื้อรถป้ายแดงไม่กล้าซื้อ
อ๋อ คือพี่ซื้อรถป้ายแดงมาอยู่แล้วตลอดชีวิตถูกไหมอ๋อเลยมาซื้อรถมือสองแล้วไม่กังวลเหรอครับพี่ตอนซื้อ
ใช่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  ใช่ กังวลไม่กล้าซื้อแฟนนี่ไม่เอาเลย <laughs> กลัวว่าเดี๋ยวเกิดไปเสียไปอะไรเงี้ยผมจะไปซ่อมที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยน้องบอกว่าไม่ต้องกลัวมาที่นี่เนี่ยเดี๋ยวดูแลให้
อื ม แต่เมื่อกี้พี่ลองขับแล้วความต่างระหว่างป้ายแดงกับมือสองมันขนาดไหนอะครับพี่
แทบไม่รู้สึกนะเพราะว่าผมขับไอ้เป็นวีโก้มาเนาะมันรถกระบะมันก็เลยไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดไปขับไอ้เทอร่าป้ายแดงมันจะลักษณะเป็นแบบไหนหรือไปไปขับปาเจโร่ป้ายแดงเป็นแบบไหนอันนี้ไม่รู้
ครับครับ จริงๆมันจะใกล้เคียงกันเหมือนพี่ขับรถป้ายแดงมามันก็จะแบบเสียงก็จะเงียบกว่าเร่งแล้วก็จะดีเวลาเปลี่ยนเกียร์ก็ไม่กระตุกอะไรเอาง่ายๆนะครับพี่ช่วงล่างมันมีเสียืงดังคือสภาพรถมันเป็นเรื่องสำคัญส่วนเรื่องรุ่นรถเราเราไม่เคยขับรุ่นนั้นๆมันก็อาจจะมีความแตกต่างกันแต่สภาพอ่ะมีผลคือถ้ารถสภาพไม่ดีพี่ไปขับแล้วพี่จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเร่งไม่ขึ้นอ่ะสตาร์ทยากสมมติเฉยๆนะครับแล้วขับมาแล้วเรามั่นใจขึ้นไหมครับกับรถมือสอง
อืมอืม อืม อ ม อืม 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 มั่นใจนะแฟนยังมั่นใจเลย
อ๋อจริงๆพี่ผู้หญิงกังวลกว่า
ใช่
กลัวอะไรมั้งอะครับ
ก็คือกลัวว่าแบบเดี๋ยวเราต้องซ่อมเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆก็ถูกผมก็คิดถูกแต่นั่นหมายความว่ารถต้องสภาพไม่ดีแต่ถ้ารถมือสองอย่างพี่เมื่อกี้พี่ไปลองอ่ะพี่บอกว่า feeling ที่ไม่รู้สึกแตกต่างกับรถป้ายแดง
ใช่ใช่ใช่
เท่าไหร่นักนั่นคือสภาพรถที่มันดีคือทั้งชีวิตผมอะผมไม่เคยขับรถป้ายแดงนะครับรถส่วนตัวผมนะรถส่วนตัวผมไม่เคยซื้อป้ายแดงเลยเราขับมือสองมาทั้งชีวิตเพราะเราเรามั่นใจว่าเราเลือกรถได้เราเลือกสภาพได้มันไปคุ้มเรื่องราคาอย่างรถที่พี่ดูเนี่ยอาจจะห้าแสนกว่าบาทซึ่งห้าแสนกว่าบาทเราจะซื้อรถเจ็ดที่นั่งเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ในเวลาที่ออกป้ายแดงอย่างคันนี้น่าจะออกประมาณล้านสามล้านสี่แต่เราได้ราคาห้าแสนกว่าบาทมันก็ถูกกว่าเขาไปเจ็ดแปดแสนอะมันก็เป็นความคุ้มค่าที่เราได้มั่นใจได้ของผมนะครับไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำตัดต่อกอไม้พวกนี้พี่สบายใจได้เราขายเป็นความรับผิดชอบเราไม่ได้ขายแล้วขายเลยก็อยากให้พี่ไว้วางใจมาลองรถมือสองดูว่าแบบมันเป็นอีกแบบนึงนะบางทีเราได้ความคุ้มค่าที่เราได้มามันมันคุ้มค่ากับเงินที่เราลงไปถ้ารุ่นที่พี่ดูมันไม่ค่อยมีปัญหาประจำรุ่นไม่น่ากลัวเนาะวันนี้ขอบคุณนะครับมาเป็นลูกค้า
อืม อืม ครับครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับพี่ก็อย่างลูกค้าเคสนี้นะครับเขามีความกังวลเรื่องกับรถมือสองนะเพราะว่าขับป้ายแดงมาทั้งชีวิตนะก็เลยวันนี้เปิดใจนะครับลองศึกษาดูแล้วก็มาลองรถที่นี่นะพอเขาได้ลองผมว่าตัวลูกค้าเองก็รู้สึกมั่นใจขึ้นเยอะว่าเอ้ยสภาพมันก็ไม่ได้แตกต่างกับป้ายแดงขนาดนั้นแล้วก็ความคุ้มค่าในงบประมาณที่เราจะลงทุนไปเพราะรถมือสองจริงๆอ่ะมันอยู่ที่ความคุ้มค่านะครับหลักๆคือเรื่องราคาที่เราประหยัดกว่าป้ายแดงไปแล้วเยอะเนี่ยแล้วงบเท่านี้เราสามารถได้ขับรถในอีกเกรดนึงอันนี้ผมว่ามันเป็นเสน่ห์ของรถมือสองเลยนะใครที่ใช้รถมือสองนะครับตอบได้นะที่เจมส์
ครับ ครับ
อ๊อกเล็ตธ์ออโต้